คนจะรักคุณมากขึ้น เพียงรู้จักวิธีวางตัวที่ดี บางครั้ง คนไม่ได้รักเราน้อยลง แต่เราวางตัวไม่เป็นมากกว่า ในยุคที่ทุกอย่างมันเร่งรีบ ในยุคที่คนมักตัดสินกันด้วยความรู้สึกแค่ชั่ววูบ การวางตัวกลายเป็นพลังเงียบที่กำหนดได้เลยว่า คุณจะมีค่า หรือถูกมองข้าม และที่น่าสนใจก็คือ คนที่วางตัวได้ถูกต้อง มักไม่ต้องพยายามให้ใครรักเลย เพราะเสน่ห์มันไหลออกมาจากความนิ่ง ความมั่นคง และวิธีที่เขาปฏิบัติกับตัวเอง วันนี้ TheRichman101 จะพาคุณรู้จักวิธีวางตัวที่ทำให้คนรักคุณมากขึ้น แบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเป็นใคร และไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีแม้แต่นิดเดียว จำไว้ประโยคนี้ วางตัวถูก คุณดูแพง วางตัวผิด คุณดูไร้ค่าโดยไม่รู้ตัว คนจะรักคุณมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณตามใจเขา แต่เพราะคุณมั่นคงในตัวเองมากพอ จนเขาอยากรักษาคุณไว้เอง หายใจลึกๆ เรากำลังจะเริ่มบทแรก บทที่ 1 ยืนอยู่ในที่ของตัวเองให้เป็น คุณรู้ไหมว่าเสน่ห์ที่แรงที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่หุ่น ไม่ใช่เงิน แต่คือพลังของการยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คนที่รู้จักยืนในที่ของตัวเองให้เป็น มีเสน่ห์แบบประหลาด เขาไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่กลับดึงดูดสายตา ดึงดูดความรู้สึก และดึงดูดความเคารพจากคนรอบข้าง แบบที่เขาเองยังคาดไม่ถึง เพราะอะไร เพราะคนที่ยืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง คือคนที่กล้าบอกกับโลกว่า ฉันรู้ว่าฉันเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร และฉันไม่ยอมลดคุณค่าตัวเองลง เพื่อให้ใครมองฉันดีขึ้น คนแบบนี้จะมีแรงดึงดูดอย่างแรงกล้า โดยเฉพาะต่อคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อน หรือคนทำงานด้วย ลองนึกภาพตาม คนที่ไม่อ้อนวอน ไม่เรียกร้อง แต่ก็ไม่ผลักไสใคร เขาแค่มีพื้นที่ของตัวเอง และเขายอมให้คนเข้ามา เฉพาะคนที่รู้คุณค่าของเขาเท่านั้น คนแบบนี้ใช่ครับ ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งรู้สึกอยากรักษา ยิ่งรู้จัก ยิ่งรู้สึกว่ามีค่า และถ้าคุณเริ่มต้นจากจุดนี้ได้ ทุกอย่างจะง่ายขึ้นมาก ทั้งความรัก ทั้งความสัมพันธ์ ทั้งความเคารพที่คุณจะได้รับ วิธีฝึกยืนในที่ของตัวเองให้เป็น 1. ตั้งขอบเขตที่ชัดเจน อย่าให้ใครเข้ามาบงการชีวิตคุณ อย่ายอมให้ใครใช้ความรู้สึกของคุณเป็นสนามอารมณ์ของเขา คุณต้องมีขอบเขตแบบนุ่มนวลแต่ชัดเจนว่าอะไรได้ อะไรไม่ได้ 2. กล้าปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด คำว่าไม่เป็นคำที่มีพลังมาก คุณไม่จำเป็นต้องตามใจทุกคน เพราะคนที่คุณตามใจจะเคยชิน และสุดท้ายจะไม่เห็นค่าคุณเลย 3. ไม่วิ่งไล่ใครที่พยายามเดินหนี ไม่มีอะไรลดคุณค่าคุณไว้เท่าการไล่ตามคนที่ไม่ต้องการคุณ จงปล่อยให้เขาออกจากชีวิต แล้วเปิดพื้นที่ให้คนใหม่ที่อยากเข้ามา และเมื่อคุณยืนในที่ของตัวเองได้ คุณจะสังเกตทันทีว่า คนเริ่มให้เกียรติคุณมากขึ้น คนเริ่มพยายามเข้าหาคุณเอง คนเริ่มอยากทำดีกับคุณ โดยที่คุณไม่ต้องขอ และที่สำคัญ เขาจะรักคุณในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เขาอยากให้คุณเป็น นี่แหละเสน่ห์ของคนที่วางตัวถูกต้องตั้งแต่ก้าวแรก บทที่ 2 ยิ่งนิ่ง ยิ่งมีค่า ยิ่งพูดน้อย ยิ่งน่าค้นหา มนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ต่อให้ไม่รู้จักกันมากก่อน แต่เมื่อเจอคนนิ่งเป็น เราจะรู้สึก อยากฟังเขา อยากเข้าใกล้เขา อยากรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ นี่คือพลังของความนิ่ง ไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือความมั่นคงที่ส่งออกมาจากภายใน ลองสังเกตดู คนที่พูดมากเกินไป อธิบายทุกอย่าง รีบแสดงตัวเอง มักถูกตีค่าให้ถูกลงโดยอัตโนมัติ แต่คนที่นิ่ง พูดเฉพาะเรื่องที่จำเป็น ฟังมากกว่าแสดง กลับถูกมองว่า มีอะไรในตัวมากกว่า มีความลึก มีความน่าค้นหา และมนุษย์จะหลงไหลคนที่น่าค้นหาเสมอ ไม่ว่าในความรัก มิตรภาพ หรือการทำงาน ความนิ่งไม่ใช่การเงียบ ขอพูดตรงๆ ความนิ่งที่มีพลัง ไม่ใช่การปิดปากเฉย หรือไม่คุยกับใคร แต่มันคือการเลือกจังหวะว่าจะพูดเมื่อไหร่ และจะเงียบเมื่อไหร่ คนที่นิ่งเป็นคือคนที่รู้ว่า บางประโยค ยิ่งพูดยิ่งเสียค่า บางคำอธิบาย ยิ่งอธิบาย ยิ่งดูถูกตัวเอง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยื้อ ไม่เถียง ไม่รีบพิสูจน์อะไรให้ใครทั้งนั้น เขารู้ว่า คนที่เข้าใจไม่ต้องอธิบาย คนที่ไม่อยากเข้าใจ อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี และนั่นแหละคือจุดที่ทำให้เขามีเสน่ห์แบบลึกมาก แล้วความนิ่งทำให้คนรักคุณมากขึ้นยังไง เพราะความนิ่งทำให้คุณดูมั่นคง มนุษย์หลงรักคนที่ทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย และความนิ่งคือสัญญาณของความปลอดภัยทางอารมณ์ เพราะความนิ่งทำให้คุณดูมีเหตุผล คุณไม่วู่วาม ไม่ใช้อารมณ์ เวลามีประเด็น คุณเลือกคำพูด เลือกจังหวะ และเลือกการตอบสนองอย่างมีคุณภาพ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ เพราะความนิ่งทำให้คุณหรูขึ้น ยิ่งนิ่ง ยิ่งไม่ต้องอธิบาย ยิ่งไม่ต้องพิสูจน์ คุณจะถูกมองว่ามีระดับ ทั้งในสายตาคนรัก เพื่อนร่วมงาน และสังคมรอบตัว เพราะความนิ่งทำให้คุณดูควบคุมได้ เสน่ห์ของคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ คือเสน่ห์ที่แพงที่สุด ดูโต ดูมีวุฒิภาวะ และดูเป็นคนที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะเข้าถึง วิธีฝึกความนิ่งที่มีพลัง 1. หัดฟังก่อนตอบ อย่าด่วนตอบด้วยอารมณ์ หยุดหนึ่งจังหวะ หายใจแล้วค่อยพูด เสียงคุณจะนิ่งขึ้นทันที 2. อย่ารีบอธิบายตัวเอง บางครั้งการอธิบายมากไป คือการลดคุณค่าตัวเองแบบไม่รู้ตัว พูดเท่าที่จำเป็น แค่นั้นพอ 3. ไม่ตอบโต้ทุกสถานการณ์ หลายเรื่องเงียบคือการชนะที่สง่างามที่สุด 4. ควบคุมสีหน้าให้ได้ ความนิ่งไม่ใช่แค่คำพูด แต่คือสีหน้า แววตา และท่าทาง คุณจะดูแพงขึ้นหลายเท่าเมื่อควบคุมจริตได้ ท่อนฮุกของบทนี้ คุณไม่จำเป็นต้องพูดให้คนรัก แต่คุณต้องนิ่งให้ตัวเองมีค่า คนที่เห็นค่าจะเข้าหาเอง บทที่ 3 อย่าทำให้ตัวเองดูง่าย แต่ทำให้ตัวเองดูจริง เสน่ห์ของมนุษย์ไม่เคยเกิดขึ้นจากการทำตัวให้ได้มาง่ายๆ และไม่เคยเกิดจากการพยายามเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ใช่ เสน่ห์จริงๆ เกิดจากการที่คุณไม่ปล่อยให้ใครเข้าถึงง่าย แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่เฟกไม่เสแสร้ง คุณเป็นตัวจริงของคุณ และคุณให้คุณค่าตัวเองมากพอ จนใครจะเข้ามาต้องตั้งใจจริง มนุษย์ให้ค่าของที่ได้มายาก และมองข้ามของที่ได้มาง่าย นี่คือธรรมชาติที่ปฏิเสธไม่ได้ แต่การยากที่ผมจะพูดถึง ไม่ใช่การเล่นตัว ไม่ใช่การเชิดใส่ ไม่ใช่การทำเป็นหญิง เพราะแบบนั้นมันแค่เก๊ก ไม่ใช่เสน่ห์ สิ่งที่ทำให้คุณดูมีค่า และทำให้คนรักคุณมากขึ้นจริง ๆ คือการที่คุณมีมาตรฐานของตัวเอง คุณชัดเจนว่าอะไรที่คุณยอมรับได้ อะไรที่คุณไม่โอเค คุณไม่ลดความคาดหวังลง เพียงเพราะอยากให้ใครสักคนชอบคุณ คุณจะไม่รีบเปิดใจให้ใคร แต่ถ้าเปิด คุณเปิดแบบจริง เปิดแบบไม่หลอก เปิดแบบที่อีกฝ่ายรู้เลยว่า นี่คือคนที่จริงใจ และไม่ได้ให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย ๆ มนุษย์ชอบคนจริง ชอบคนที่พูดตรง ชอบคนที่ชัดเจนกับตัวเอง ไม่ไหลไปตามอารมณ์ใคร ไม่สั่นคลอนเพราะคำพูดของใคร ความจริงใจคือภาษาที่ไม่ต้องแปล ใครก็สัมผัสได้ และมันจะเป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังมากสำหรับคนที่กล้าแสดงมันอย่างตรงไปตรงมา แต่ในแบบที่ไม่ประจบ ไม่ยัดเยียด และไม่พยายามเกินจำเป็น การไม่ทำตัวให้ง่าย คือการมีเส้นขอบของคุณ การไม่เสแสร้ง คือการยืนบนเส้นขอบนั้นด้วยความจริงใจเต็มร้อย และเมื่อคุณเป็นแบบนี้ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งชัดมาก คนที่เข้ามาหาคุณจะมีเพียงสองแบบเท่านั้น แบบที่อยากได้คุณจริง ๆ และแบบที่เดินถอยออกไปเอง และอย่ากลัวเวลาใครเดินจากไป เพราะคนที่ทิ้งคุณในวันที่คุณชัดเจน คือคนที่ไม่เหมาะกับคุณตั้งแต่แรก การวางตัวที่ถูกคือการกล้าบอกโลกว่า นี่คือตัวฉัน ฉันไม่ต้องเฟกและฉันจะให้ใจเฉพาะคนที่เห็นค่ามันมากพอเท่านั้น และเมื่อคุณกล้าเป็นแบบนี้ คุณจะเริ่มดึงดูดความรักที่จริงกว่าเดิม จากคนที่ต้องการคุณจริง ๆ ไม่ใช่คนที่แค่ต้องการความว่างในชีวิตตัวเอง จงจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ คุณไม่จำเป็นต้องทำตัวให้ใครเข้าถึงง่าย แต่คุณต้องทำตัวให้คนที่เข้าถึงคุณรู้สึกโชคดี เมื่อคุณทำได้ คุณจะรู้เลยว่า การวางตัวแบบแพงอย่างเงียบๆ มันส่งพลังมากกว่าการทำตัวให้ดูน่ารักหรือเข้าถึงง่ายเป็นไหนๆ เพราะสุดท้ายคนจะรักคุณมากขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณทำทุกอย่างให้เขา แต่เพราะเขาเห็นคุณค่าที่คุณไม่เคยลดทอนแม้แต่นิดเดียว บทที่ 4 ใจเย็น แต่ไม่ใช่เย็นชา เดินออกอย่างสงบ แต่ไม่ใช่หนีปัญหา การวางตัวที่ทำให้คนรักมากขึ้น ไม่ใช่การทำตัวอ่อนโยนตลอดเวลา และไม่ใช่การแข็งกร้าวทุกสถานการณ์ แต่มันคือทักษะที่อยู่กึ่งกลางพอดี ระหว่างความใจเย็นกับความเด็ดขาด คนที่มีเสน่ห์ดึงดูด คือคนที่เย็นได้แต่ไม่เย็นชา ถอยได้แต่ไม่ถอยหนี นิ่งได้แต่ไม่นิ่งจนไร้หัวใจ มนุษย์ให้ค่าคนที่คุมตัวเองได้ โดยไม่หลุดเป็นสองขั้วสุดโต่ง ไม่ใช่คนที่ใจร้อน ไม่ใช่คนที่เย็นเฉียบ แต่เป็นคนที่มีสติ รู้จังหวะ และรู้ว่าคำว่าสงบมันแพงกว่าการใช้อารมณ์หลายสิบเท่า ลองนึกภาพตาม เวลาคุณทะเลาะกับใครสักคน และเขาตอบทุกอย่างด้วยอารมณ์ ความรุนแรงเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าคุณค่อยๆพูด ค่อยๆชี้แจง หรือแม้แต่ใช้ความนิ่งเป็นกำแพง อีกฝ่ายจะรู้เลยว่า คุณไม่ใช่คนที่ให้ใครมาคุมทางอารมณ์ได้ง่าย ๆ นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนรู้สึกว่า คุณแพงขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องแกล้งเป็นใคร แค่คุณสงบในแบบของคุณ มันก็เป็นเสน่ห์แล้ว แต่ความสงบนั้นต้องไม่ใช่ความเฉยชาชนิดที่ไม่สนใจอะไรเลย เพราะนั่นไม่ใช่เสน่ห์ แต่เป็นการตัดใจจากโลก เสน่ห์จริงๆ คือการที่คุณตั้งใจฟัง ตั้งใจมอง ตั้งใจกับความรู้สึกของอีกฝ่าย แต่คุณไม่ยอมให้ความรู้สึกของเขามาทำลายความสงบของตัวคุณเอง คุณฟัง คุณคิด แต่คุณไม่ยอมให้ตัวเองหลุด นี่ต่างหากคือเสน่ห์ของคนที่เย็นอย่างมีวุฒิภาวะ แต่ในบางสถานการณ์ การเดินออกคือคำตอบที่สง่างามกว่า การอยู่ต่อแล้วทำให้ทุกอย่างแย่ลง การเดินออกแบบคนมีค่า ไม่ใช่การเดินออกเพราะกลัว ไม่ใช่การเดินออกเพราะหนี แต่เป็นการเดินออกเพราะรู้ว่า ฉันไม่ควรอยู่ในพื้นที่ที่ทำให้ฉันดูถูกตัวเอง บางครั้งความสัมพันธ์บางอย่าง การเถียงต่อ การอธิบายต่อ การยื้อให้เข้าใจกัน มันไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่มันบอกชัดมากว่า คุณกำลังฝืนอยู่เพียงฝ่ายเดียว และการฝืนมันลดค่าคุณลงเงียบๆ แบบที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกเดินออก คุณต้องเดินออกอย่างสงบ ไม่ดราม่า ไม่ประชด ไม่ทิ้งคำพูดที่ทำร้ายใคร แค่หันหลังด้วยความเงียบที่สง่างาม คนที่มีเสน่ห์ไม่เคยเดินออกด้วยอารมณ์ แต่เดินออกด้วยหลักการ และด้วยความเชื่อว่า ฉันสมควรได้รับความเคารพ ไม่ใช่การดึงฉันลงไปต่ำกว่าเดิม และนี่คือจุดสำคัญที่สุดของบทนี้ คุณต้องรู้ว่า คนที่ไม่รักษาคุณ ไม่เคยคู่ควรกับการอธิบายของคุณตั้งแต่แรก การวางตัวที่ดีไม่ใช่การพยายามรักษาทุกคน แต่คือการรักษาตัวเอง และพื้นที่หัวใจของคุณให้สะอาดพอที่จะไม่ให้ใครเข้ามาทำลายมันง่ายๆ จงจำประโยคนี้ ใจเย็นคือศิลปะ เดินออกอย่างสงบคือศักดิ์ศรี และสองอย่างนี้จะทำให้คุณดูแพงในสายตาทุกคน โดยที่คุณไม่ต้องพยายามเลย
บทที่ 5 ความสม่ำเสมอที่นิ่ง คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด มีสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองข้าม แต่กลับเป็นตัวกำหนดเลยว่า คุณจะมีเสน่ห์หรือคุณจะหมดค่าในสายตาคนอื่น สิ่งนั้นคือ ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความสม่ำเสมอแบบท่องจำ ไม่ใช่ความสม่ำเสมอที่ฝืนตัวเอง แต่คือความสม่ำเสมอแบบนิ่งๆ แบบที่ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องแสดงออกให้ใครรู้ แค่คุณเป็น คุณเหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขาเจอ เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขาคุยด้วย เหมือนเดิม ทุกครั้งที่เขาได้สัมผัสพลังของคุณ มนุษย์จะตกหลุมรักที่คนที่นิ่งและมั่นคง มากกว่าที่คนที่น่าตื่นเต้นแต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เพราะคนแบบหลังทำให้รู้สึกเหนื่อย แต่คนแบบแรกทำให้รู้สึกปลอดภัย ความสม่ำเสมอที่นิ่ง คือภาษาของความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นสัญญาณว่า คุณไม่จำเป็นต้องปรับตัวทุกครั้งที่ใครเปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องหวั่นไหวตามคำพูดใคร และไม่จำเป็นต้องแสดงอะไรให้มากเกินตัว คนที่วางตัวดีจะมีนิสัยแบบนี้เสมอ เขาจะไม่หวานมากวันหนึ่ง แล้วหายไปอีกวันหนึ่ง เขาจะไม่ทำดีแบบเวอร์ แล้วอีกวันกลับเป็นคนละคน เขาไม่เล่นมุมน่าดึงดูดเพื่อเรียกคะแนน และไม่ใช้ความเงียบเป็นอาวุธทำร้ายใคร เขาเป็นคนแบบเดียวกัน ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่รู้จักลึกขึ้น นี่แหละคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรู้สึกว่า อยู่กับคนแบบนี้สบายใจดีจัง และเมื่อคนรู้สึกสบายใจ เขาจะไว้ใจ เมื่อเขาไว้ใจ เขาจะผูกพัน เมื่อเขาผูกพัน เขาจะรักแบบไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เสน่ห์ที่เกิดจากความสม่ำเสมอ มันนุ่มแต่หนัก มันเงียบแต่ชัด มันไม่ต้องเรียกร้องแต่ได้รับ ในทางจิตวิทยา มนุษย์จะรู้สึกมั่นคงกับคนที่อารมณ์คงที่ และจะรู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนที่อารมณ์เหวี่ยงง่าย ต่อให้เขาดูน่าสนใจแค่ไหนในตอนแรก แต่สุดท้ายเขาจะถูกปล่อย เพราะความเหนื่อยจะค่อยๆกัดกินทุกอย่าง การวางตัวให้มีค่า ไม่ใช่แค่การนิ่ง แต่คือการนิ่งแบบไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะคุณคุมใจตัวเองได้ และไม่ให้ใครมากำหนดอารมณ์ของคุณแทนคุณ คุณต้องจำอย่างหนึ่ง มนุษย์ให้ค่าคนที่เดาได้ ไม่ใช่เดาใจยาก เพราะคนที่เดาใจยาก สุดท้ายไม่ได้ทำให้รู้สึกน่าค้นหา แต่มันทำให้รู้สึกเหนื่อย แต่คนที่เป็นตัวของตัวเองแบบนิ่งๆ เดาได้ว่าเขาจะตอบยังไง เดาได้ว่าเขาจะจัดการอะไรด้วยท่าทีแบบไหน
เดาได้ว่าเขาจะไม่ทำร้ายด้วยคำพูด และเดาได้ว่าเขาจะคุมตัวเองได้ทุกครั้งที่มีปัญหา แบบนั้นต่างหากที่ทำให้คนรู้สึกว่า ฉันไว้ใจคนนี้ได้ และความไว้ใจคือจุดเริ่มต้นของความรักทุกแบบบนโลกนี้ จงเป็นคนที่สม่ำเสมอในจังหวะของคุณ ไม่ต้องหวานเกินเหตุ ไม่ต้องดีเกินจริง ไม่ต้องแข็งจนดูเย็นชา ไม่ต้องนิ่งจนคนกลัวเข้าหาไม่ได้ แค่เป็นคุณแบบที่คุมตัวเองได้ วันแรกเป็นยังไง วันต่อมาก็ยังเป็นแบบนั้น และวันถัดไปก็ยังไม่เปลี่ยน แบบนี้แหละ คนจะรักคุณมากขึ้นอย่างไม่มีเงื่อนไข เพราะเขารู้ว่า คุณคือที่พักใจไม่ใช่สนามอารมณ์ และคนที่เป็นที่พักใจใครได้ ไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นที่รัก เขาจะถูกรักโดยธรรมชาติ
บทต่อไป บางครั้งคนเราพยายามเป็นที่รักมากเกินไป จนลืมไปว่า แท้จริงแล้วเสน่ห์ไม่ได้เกิดจากการทำทุกอย่างถูกใจใคร แต่เกิดจากการวางตัวแบบมีจุดยืน คนที่น่าดึงดูดจริงๆ ไม่ใช่คนที่ยอมทุกอย่าง แต่เป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรยอม อะไรควรหยุด อะไรควรถอย และอะไรควรยืนอยู่เฉยๆ แล้วให้คนอื่นเป็นฝ่ายคิดถึงเราแทน เพราะในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อน หรือคนในชีวิตประจำวัน มนุษย์มักถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่มีความนิ่ง แต่มีคุณค่า มันคือความรู้สึกว่า เขาคนนี้ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องส่งสัญญาณอะไร แต่กลับทำให้เราโฟกัสเขาโดยไม่รู้ตัว ความลับคืออะไรรู้ไหม หัวใจมนุษย์ชอบวิ่งเข้าหาความมั่นคงทางพลังงาน ความมั่นคงทางพลังงานนี้ เกิดจากการวางตัวดี ไม่แกว่งตามอารมณ์ใคร เมื่อคุณเลิกหวั่นไหว เลิกรีบพิสูจน์ตัวเอง เลิกทำตัวเหมือนต้องการการยืนยันจากคนอื่น คุณจะสังเกตเลยว่า คนเริ่มเข้าหาคุณเอง เริ่มให้ค่าคุณมากขึ้น เริ่มมองคุณต่างจากเดิม คนส่วนใหญ่ทำพลาดเพราะรีบทำตัวมีคุณค่า แต่ลืมไปอีกครึ่งหนึ่งว่า คุณค่าที่แท้จริงมันไม่ได้เกิดจากการพูด แต่มาจากวิธีวางตัว บางคนพูดดี แต่วางตัวไม่เป็น เลยถูกมองข้ามอย่างง่ายดาย บางคนพูดไม่เยอะ แต่มีรัศมีแบบที่ทำให้ใครก็อยากอยู่ใกล้ เพราะ character คือพลังที่ปลอมไม่ได้ และคนที่วางตัวดี จะมีอะไรบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ แต่รู้สึกได้ทันที คนจะรักคุณมากขึ้น เมื่อเขารู้สึกว่า คุณคือน้ำที่นิ่งแต่ลึก คุณคือแสงที่อ่อนแต่ชัด คุณคือคนที่ไม่ต้องแข่งกับใคร
แต่มีพื้นที่ของตัวเองเสมอ และนี่คือจุดที่เสน่ห์เริ่มทำงาน เพราะทันทีที่คุณไม่รีบร้อนให้ใครรัก มันกลับทำให้คนอยากรักคุณเอง ทันทีที่คุณไม่อ้อนวอนให้ใครสนใจ คนกลับเริ่มสนใจมากขึ้นเดิม ทันทีที่คุณไม่คาดหวังให้ใครอยู่ เขากลับอยากอยู่กับคุณนานขึ้น มันคือพลังแบบสวนทางที่ใครเข้าใจชีวิตรักดีขึ้น ชีวิตมนุษย์ก็ดีขึ้นไปพร้อมกัน และที่สำคัญ การวางตัวดีคือการส่งสารถึงโลกว่า ฉันรู้คุณค่าตัวเอง ใครจะอยู่หรือไป ฉันก็ยังเป็นฉันอยู่ดี นี่แหละคือเหตุผลที่เมื่อคุณรู้จักวางตัวอย่างสงบ คนจะรักคุณมากกว่าเดิมหลายเท่า
สุดท้ายนี้ เสน่ห์ที่ทำให้คนรักคุณมากขึ้น ไม่ได้เกิดจากความสวย ความหล่อหรือความเก่ง แต่มาจากวิธีวางตัวล้วนๆ การรู้ว่าควรนิ่งเมื่อไหร่ ควรถอยเมื่อไหร่ ควรให้พื้นที่ตัวเองแค่ไหน คือศิลปะที่ทำให้คุณดูมีคุณค่า โดยไม่ต้องพยายามแม้แต่นิดเดียว เพราะมนุษย์หลงรักความมั่นคง หลงรักความสงบ หลงรักพลังที่มั่นใจโดยไม่ต้องอวด ยิ่งคุณไม่รีบให้ใครรัก คนจะยิ่งอยากรัก ยิ่งคุณไม่ไล่ตาม คนจะยิ่งอยากอยู่ ยิ่งคุณวางตัวดี คุณจะยิ่งมีเสน่ห์แบบที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ จำเอาไว้ คนที่รักตัวเองเป็น จะดึงดูดคนที่รักคุณอย่างถูกวิธีเสมอ และถ้าวันนี้คุณกำลังพยายามเป็นคนที่ดีกว่าเดิม กำลังปรับวิธีวางตัว กำลังสร้างเสน่ห์แบบนิ่งแต่มีพลัง คุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือรักตัวเองเก่งขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง TheRichman101 เพราะที่นี่เราจะพาคุณมองโลกให้ลึกขึ้น เข้าใจหัวใจมนุษย์มากขึ้น และกลายเป็นคนที่มีคุณค่าแบบที่ใครก็อยากอยู่ใกล้ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอให้วันนี้คุณวางตัวได้อย่างสงบและมีพลังที่สุด